อัปเดตความเคลื่อนไหวรอบ sound check วันแรกที่ชิคาโกสี่สาวแบล็คพิงค์วันนี้ค่ะ คุณคุณเขาเท่กันมากๆเลยนะคะ แม้ว่าจะแข่งกันหล่อค่ะ แต่ว่าถ้าดูที่ทรงผมซะก่อนยังคงตะมุตะมิอยู่เหมือนเคยนะคะสำหรับน้องลิซ่า และดูท่าทางว่าที่ชิคาโกวันนี้จะหนาวมากๆนะคะ เพราะเห็นน้องลิซ่าค่ะ มีการพกถุงร้อนเนี่ยกุมเอาไว้ในมืออีกด้วย ยังไงเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพกันไว้ให้ดีๆนะคะ เหมือนว่าน้องแชงเนี่ยจะไม่ค่อยสบายด้วยหรือเปล่า หรือว่าแค่พันคอเอาไว้เพราะว่าหนาวนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ เห็นพี่จีซูเนี่ยมีการอ้อนน้องลิซ่ากลับด้วยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่วันก่อนค่ะมีภาพว่าน้องลิซ่านะ อ้อนกอดกอดพี่ซูเนี่ยก่อนที่จะขึ้นเวทีนะคะ มาคราวนี้ค่ะพี่จีซูเนี่ยกอดน้องลิซ่านะโชว์กันไปเลยนะคะ แล้วดูท่ามุกเกี้ยวสิคะ มีการเท้าเอวแบบนี้ด้วยเหรอคะคุณผู้ชม พี่น้องนะเขาอ้อนกันโชว์นะ ให้กับบลิงได้ดูแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะอ้อแล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าเห็นว่าแม่จีนนะคะ เขามีการจัดเครื่องบินค่ะ บินป้ายแล้วก็เขียนว่า จีซู คิว ยู Marry Me นะคะ แล้วก็ใส่เป็นหัวใจแบบนี้นะคะ Together Forever อะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ ลงทุนมากๆเลยนะคะเนี่ย ก็ช่างเป็นบลิงค่ะที่ทุ่มเทเนาะ ก็ถึงกับไปจ้างเครื่องบินนะคะ มาบินแล้วก็โชว์ป้ายพี่ซูแบบนี้เลยนะ คิดว่าถ้าพี่จีซูค่ะเห็นนะ ต้องมีการ repost กลับไปแน่ๆอ่ะแอดก็เอา moment น่ารักน่ารักนะ เก็บตกของพวกเธอมาฝากค่ะ sound check นะคะสำหรับ Day one ในชิคาโกค่ะ ก็เริ่มแล้วนะคะคุณผู้ชมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มารอติดตามดูในคอนเสิร์ตกันไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า